ส่วนใหญ่คนจะเรียกว่าเป็นแรปเปอร์สาย clean แรปเปอร์สายกล้าม ซึ่งทุกงานผมก็จะต้องโดนถอดเสื้อประจำเพราะว่าเป็นไอคอนไปแล้ว ไปที่ไหนถ้าเราไม่ถอดเสื้อ คนก็จะตะโกนมาว่าแบบถอดเสื้อถอดเสื้อ ผู้หญิงก็มีเข้ามาเป็นเรื่องปกติ แต่เราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นครับ ส่วนใหญ่เล่นเสร็จกลับบ้าน ก็มีเข้ามาขอจับกล้ามครับอะไรเงี้ยแบบคงแบบไม่เคยเห็นของแปลกใหม่ <laughs> ถ้ามีแฟนก็ต้องเป็นแฟนที่ต้องเข้าใจเรา เพราะว่างานก็คืองานก็คือเหมือนเราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วครับ มันเป็นการ entertain คนดูมากกว่า สวัสดีครับ ผมบิ๊กโบ๊ทจิรโชควัชระปัญจิลา หรือ AKA ลิวบิ๊กโบ๊ทครับผม อายุ 38 ปีครับ อาชีพตอนนี้เป็นเทรนเนอร์แล้วก็แรปเปอร์ครับ
เอ้ยกูทำแต่งานแต่เงินและกูเล่นฟิตเนสจนเป็นกิจวัตรมีแต่สาวสาวสวยๆหรือว่าคนในวงการบอกว่าพี่แม่งเด็ดชะมัด
ตอนนี้ก็เป็นแรปเปอร์เกี่ยวกับกล้ามเกี่ยวกับฟิตเนสครับ เนื้อหาก็จะพูดถึงการออกกำลังกาย อยากชวนให้คนฟังมาออกกำลังกายครับแรปเปอร์หลายๆคนอ่ะจะเป็นแนวอวดเงินอวดทอง แต่ของผมอวดกล้ามครับ ก็มีไปทัวร์ต่างจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศด้วยครับ บ่อยทุกเดือนเลย งานที่ผมไปเล่นก็คือเป็นงานในห้าง งาน hip hop festival งาน sneaker festival งานกินเจ งานอาหารตามห้างกลางห้างครับ แล้วก็งานประกวดกล้ามอ๋องานอาหารมันก็เหมือนแบบเป็นจ้างไปเล่นเพราะว่าเรากินอาหารแล้วก็หุ่นดี ก็มันจะมีอาหาร clean ขายด้วย มันก็เลยเหมือนแบบน่าจะเกี่ยวพันกับเราด้วย ส่วนใหญ่คนจะเรียกว่าเป็นแรปเปอร์สาย clean แรปเปอร์สายกล้าม ซึ่งทุกงานผมก็จะต้องโดนถอดเสื้อประจำเพราะว่าเป็นไอคอนไปแล้ว ไปที่ไหนถ้าเราไม่ถอดเสื้อ คนก็จะตะโกนมาว่าแบบถอดเสื้อถอดเสื้อ ผู้หญิงก็มีเข้ามาเป็นเรื่องปกติ แต่เราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นครับ ส่วนใหญ่เล่นเสร็จกลับบ้าน ก็มีเข้ามาขอจับกล้ามครับอะไรเงี้ยแบบคงแบบไม่เคยเห็นของแปลกใหม่ <laughs> ถ้ามีแฟนก็ต้องเป็นแฟนที่ต้องเข้าใจเรา เพราะว่างานก็คืองานก็คือเหมือนเราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วครับ มันเป็นการ entertain คนดูมากกว่า ปกติถ้าไปงานถ้าแฟนขอไปด้วยก็ให้ไปครับ แต่ถ้าแบบขี้หึงมากๆ น่าจะทำงานกันยาก น่าจะไปด้วยไม่ได้ แล้วก็เรื่องของการนอกใจอ่ะมันไม่มีกันอยู่แล้วครับ เพราะเดี๋ยวเราจะทำให้ไว้ใจเองอะไรเงี้ย ถ้ามีคนไม่เข้าใจหรือว่าไม่ get กับแนวฮิปฮอปก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเขาอยู่กับเราเขาซึมซับเอง ค่อยๆเรียนรู้กัน ฝากถึงสาวๆและคุณแม่นะครับ ถึงลุคของผมอาจจะดู bad แต่ผมจะไม่ทำให้คุณ sad นะครับ แต่ถ้าหากสาวๆยังมีใจ อย่าเพิ่งรีบปิดไฟผมนะครับ
โอเค อ๋อจริงๆคุณคือเทรนเนอ
อ้าว
ครับผม
ร์ฟิตเนสนั่นแหละ
หุ่นก็เลย
ถึงว่าหุ่นถึงแบบล่ำขนาดนี้
ต้องเป็นอย่างนี้
แต่ก็เป็นคนชอบฮิปฮอปชอบแรปเปอร์คุณก็เลยถ่ายทอดเพลงคนในสไตล์เกี่ยวกับการออกกำลังกายกับ
อืม
ใช่ครับ
สุขภาพ ซึ่งเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะ
ขอบคุณครับนะ
ยัง
คุณถึงกับประกวดไหมประกวดกล้ามเพาะกายไหมเออเพราะว่าทรงนี้น่าจะเป็นอย่างนี้
เคยครับเค ย เมื่อ2ปี 2015 ครับ
เพลงที่คุณแรปเนี่ยส่วนมากอย่างที่บอกเนื้อหาเกี่ยวกับการออกกำลังกาย
ครับ
มันจะออกไปทางไหนยังไงผมอยากลองฟังจังเลย มันจะประมาณไหนยังไงขอแบบสดๆสักหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ฮะ
กูทำแต่งงานแต่เงินและกูเล่นฟิตเนสจนเป็นกิจวัตรมีแต่สาวสาวสวยๆ หรือว่าคนในวงการบอกว่าพี่แม่งเด็ดชะมัดขอโทษทีถ้าว่าผมนั้นไปทำให้พวกคุณนั้นต้องจบหรือว่าหยุดชะงักเอาเป็นว่าผมไม่ได้จุดประทัดประมาณนี้ครับ
โอเค โอเค แต่เอาจริงดูคุณก็มี